ยินดีต้อนรับสู่ Motor Insight ช่องที่พาคุณเจาะลึกโลกของเทคโนโลยียานพาหนะล้ำยุค ทั้งทางบกทางอากาศและทางอาวุธยุทโธปกรณ์และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ KN-24 รุ่นปี 2026 หนึ่งในขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำสูง พลังทำลายรุนแรง และสามารถใช้งานได้จริงในสถานการณ์สงครามยุคใหม่ KN-24 จัดว่าเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภูมิภาค และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างสมดุลอำนาจในยุทธศาสตร์ทางทหาร KN-24 ปี 2026 คือขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีพื้นฐานการพัฒนาจากเทคโนโลยีทันสมัย โดยเน้นความสามารถในการโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำสูงในระยะที่อยู่ภายใน 400-500 กิโลเมตร มีความสามารถในการหลบหลีกและทะลุผ่านระบบป้องกันทางอากาศระดับสูง ลักษณะของ KN-24 จะคล้ายกับขีปนาวุธแบบ Quasi Ballistic Missile ซึ่งสามารถเปลี่ยนทิศทางการบินในระหว่างทาง ทำให้ยากต่อการสกัดกั้น ขนาดของ KN-24 ไม่ใหญ่มากนักทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายโดยใช้รถยิงเคลื่อนที่ เทล ทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้รวดเร็ว ลดโอกาสถูกตรวจจับและถูกโจมตีก่อนทำการยิง ระบบยิงของ KN-24 เป็นแบบ Mobile Launcher มีความยืดหยุ่นสูงสามารถใช้งานได้ในพื้นที่ภูมิประเทศหลากหลาย รวมถึงมีระยะเวลาเตรียมยิงที่สั้น ทำให้สามารถตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ KN-24 ใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งแบบ Solid Propellant ซึ่งมีข้อดีในเรื่องการจัดเก็บและการใช้งานที่รวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนยิงแบบจรวดเชื้อเพลิงเหลว ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานในสนามรบจริงและสถานการณ์ที่ต้องการความเร็วในการตอบโต้ จุดเด่นของหัวรบใน KN-24 คือสามารถติดตั้งหัวรบหลายชนิด ทั้งแบบแรงระเบิดสูง HE แบบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบแบบ cluster bomb โดยขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่ต้องการโจมตี ระบบนำวิถีของ KN-24 มีการอัปเกรดใหม่ในรุ่นปี 2026 โดยใช้เทคโนโลยี Inertial Navigation System INS ร่วมกับระบบ GPS และดาวเทียมในภูมิภาคเพื่อเพิ่มความแม่นยำให้สูงขึ้น โดยคาดว่าค่าคลาดเคลื่อน CEP ของ KN-24 อยู่ที่ราว 35 เมตร หรืออาจน้อยกว่านั้นในสภาพอากาศที่ดี ซึ่งถือว่าเป็นระดับความแม่นยำที่สูงมากสำหรับขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ถูกยิงจากภาคพื้น ในด้านโครงสร้าง KN-24 มีการออกแบบให้ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและอุณหภูมิสูงจากแรงดันอากาศเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ โดยโครงสร้างลำตัวทำจากวัสดุผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ระบบควบคุมทิศทางของตัวขีปนาวุธใช้ระบบควบคุมแบบ Aerodynamic Fin และ Thrust Vectoring ร่วมกันทำให้สามารถควบคุมทิศทางได้ในทุกช่วงของการบิน ในเวอร์ชันปี 2026 ยังมีการปรับปรุงระบบการปล่อยและควบคุมจากศูนย์สั่งการให้มีความแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างผู้ควบคุมและหน่วยยิงมีความปลอดภัยสูง ใช้ระบบเข้ารหัสระดับทหารพร้อมระบบต้านการแทรกแซงคลื่นสัญญาณ ทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างมั่นคงในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อีกหนึ่งความน่าสนใจของ KN-24 คือความสามารถในการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าทะเลทราย หรือแม้แต่ใกล้แนวชายฝั่งโดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพในการยิง จุดนี้ทำให้ KN-24 กลายเป็นระบบอาวุธที่เหมาะกับการป้องกันประเทศในรูปแบบ Asymmetric Warfare หรือสงครามแบบไม่สมมาตรซึ่งอาวุธชนิดนี้จะช่วยถ่วงดุลความเหนือกว่าทางอากาศ หรือกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ยุทธศาสตร์ KN-24 ถูกพัฒนาเพื่อเป็นเครื่องมือในการยับยั้งหรือข่มขู่ทางยุทธศาสตร์ กล่าวคือแม้จะยังไม่ใช้อาวุธจริง แต่เพียงแค่การแสดงศักยภาพของระบบ KN-24 ก็สามารถสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในกรณีที่มีการเคลื่อนกำลังทหารเข้าใกล้พรมแดนหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศยังทำให้ KN-24 สามารถเล็งเป้าได้แม่นยำขึ้นลดความเสี่ยงจากการยิงพลาดเป้าหมายพลเรือน และลดความเสียหายที่ไม่ตั้งใจ ซึ่งถือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากในสงครามยุคใหม่ที่ต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์และผลกระทบทางการเมืองระหว่างประเทศ ระบบขีปนาวุธ KN-24 ปี 2026 ยังสามารถปรับขนาดและโหลดได้ในอนาคตเพื่อรองรับหัวรบที่มีความสามารถพิเศษ เช่นหัวรบเจาะหลุมหลบภัยหรือหัวรบทำลายระบบเรดาร์ ซึ่งจะเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานต่อเป้าหมายหลากหลายประเภท ทั้งทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธี KN-24 จึงไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธพิสัยใกล้ธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือที่สะท้อนถึงการพัฒนาด้านวิศวกรรม ระบบนำวิถีและแนวคิดด้านยุทธศาสตร์ทางทหารยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน เป็นตัวอย่างขององค์การผสานระหว่างเทคโนโลยี ความยืดหยุ่นและความแม่นยำไว้ในระบบเดียว ขอบคุณที่รับชมวิดีโอรีวิว KN-24 ปี 2026 กับช่อง Motor Insight หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้และต้องการติดตามข่าวสารและรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป